โอ้ ฮะสวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องเพทาย Channel มามาดูระดับ อาจารย์เขาขึ้นคันนาหน่อยฮะ โอ้ ทำงานได้คล่องแคล่วว่องไวมากเลยฮะ เสียตั้ม ไอ้หนุ่มเวทม่วง อ่าขึ้นคันแล้วฮะ น่าจะขึ้นสองฝั่งนะครับเพราะว่าฝั่งนี้น่าจะเกี่ยอีกอยู่ แล้วก็จะมาเอิบฝั่งนี้อีกทีคิดว่านะครับผมเดา แต่คลิปนี้มาดูอาจารย์ตั้มเขาขึ้นคันนานะครับ ว่าจะ ฝีมือและรวดเร็วขนาดไหนเนาะ ดูเทคนิคการขึ้นคันแกนะ ดูฮะไหวนะเนี่ยแกนี่ สุดยอดเลย เป็นไงครับ งานแกนี่ถ้าจ้างไปชั่วโมงนี่รับรองว่าคุ้มนะครับผม คนจ้างนี่คุ้มเลย อ่ะคลิปนี้ผมเลยจะมาถ่ายเทคนิคการขึ้นคัน ของไอ้หนุ่มเวทม่วงนะครับผม ให้พี่น้องได้ชมกันที่ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นในช่องผมนะครับ เอาไปทำตามได้นะครับผม แกขึ้นคันได้สวยจริงๆนะนี่ต้องยอมรับเลยนี่ระดับ ปรมาจารย์เลย เป็นคนหนึ่งที่เอาไปเป็นไอดอลได้นะครับผม สไตล์การขับรถสไตล์การทำงาน ไม่ว่าจะเป็น ฝีมือเนาะ รับรองว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ นี่ตรงเป๊ะ อันนี้ขึ้นตามรอยเดิมอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับนี่ครับ แต่ถ้าขึ้นสดใหม่นี่รับรองว่าใช้ไรแน่นอนฮะ เนี่ยการแทงการยกแกนี่โอ้สุดยอด นะฮะแป๊บเดียวถึงต้นไม้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเดินตามไปหน่อย อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับผมผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นเลย เพราะว่ามันไม่มันหน้างานมันไม่ไกลเท่าไหร่นะก็เลยไม่ได้ใช้ เป็นไง รวดเร็วทันใจฮะ ถ้าดันชั่วโมง เขารับกันอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับที่นี่ แต่ว่าโอ้ถ้าดันอย่างนี้คุ้มแน่นอนฮะดันชั่วโมง ดูดิ ดันเจ็ดสองอ่ะ เกียร์หนึ่งนี่เอาไว้ดันต้นไม้อย่างเดียวฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อย นะ ทำเป็นประจำแล้วก็พลิกแพงตามหน้างานฮะ ฝีมือก็พัฒนาเองนะครับผมถ้าเราทำบ่อยเนาะ ดู ตรงไหม นี่ยังไม่เสร็จนะครับนี่ ฝีมือระดับอาจารย์ แกแทงแกแทงคันนาได้ตรงมาก สุดยอดสุดยอด พอนู้นผมไม่ได้ถ่ายนะเมื่อวานนู่น อันนั้นเสร็จแล้วครับ ดูหลังคันนาแกเสมอกันเปี้ยเลยนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ เป็นไงฮะอาจจะสั่นๆหน่อยนะ <laughs> หลังคันนาแกนี่บอกเลย เสมอกันดีมาก ถ้าเป็นมวยนี่ครบเครื่องเลยนะครับนี่หมัดเท้าเข่าศอกนี่ ต้องยกให้เขาเลยฮะคนนี้ ขับแรงขับโหด ฝีมือดี นี่ครับอ่านงานนี่ขาดนะ ครบเครื่องเลยฮะ ครบเครื่องเรื่องเกตนาต้องต่อต้มรถไถนะครับ อืม นะฮะ นี่ฮะ เป็นไง นี่รอบสองนะครับนี่แกขึ้นรอบสองนะดูดิ ดูการแทง บอกเลยว่าสุดอ่ะ ไวมากแกทำงานนี่ออกไวดี อ่ะจิ้มทีจิ้มทีนี่มาเป็นลูกเลยนะฮะ เนี่ยฮะเป็นไงสวยไหม สวยมากแกทำโอ้ เนี่ยเขาเรียกว่าศิษย์มีครูนะครับผม ฝีมือดีจิ้มเอาจิ้มเอาเลยนะอาจารย์ จึ๊บเอ้ย เป็นไงฮะแกขึ้นแป๊บเดียวยังไม่ถึงสิบนาทีเลย จะเสร็จแล้วอ่ะ นี่ถ้าดันชั่วโมงนี่บอกเลยว่าคุ้มนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำช้านะทำไวมาก นี่ละงานเหมางานเหมา งานเหมางานชั่วโมงนี่ สุดจัด เนี่ยเลาะมุมแคบๆดูดิ การเลี้ยวการอะไรนี่คล่องตัวมากนะครับคูโบต้าบอกเลย เลี้ยวแคบๆต้องยกให้คูโบต้าเลยนะครับ นะครับมุมแคบๆอย่างนี้ดูดิ เป็นไง โอ้ สุดยอดสุดยอด <laughs> มีการเล่นกล้องด้วยนะ เขาบอกเขาไม่ได้ขับแรงเฉพาะหน้ากล้องนะครับผม หลังกล้องอาจจะแรงกว่าอยู่หน้ากล้องก็ได้นะครับ แกขับรถเนี่ยแล้วแต่หน้างานนะครับ ถ้าเป็นงาน <laughs> ถ้าเป็นงานชั่วโมงนี่ ไวกว่านี้อีกนะครับอันนี้เป็นเป็นงานเหมานะครับ ดูฮะ คือคักเหรอวะ อะ คือคักแท้ <laughs> เออ นานๆมาเจอกันทีฮะสักหน่อยเนาะ โอ้โห ผมว่าคนนี้ขับรถนี่ต้องถูกใจหลายคนแน่นอนฮะ ถูกใจไม่ถูกใจบ้างนะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะการขับรถ นี่ฮะเสร็จแล้วไปไปอันใหม่แล้วเหรอ อ๋อ เก็บเก็บข้างนะครับ และเก็บข้างแกจะขึ้นตรงนี้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่า เรียบร้อยเป็นไงครับ ดู โอ้โห นี่แหละเขาบอกว่า ฝีมือระดับอาจารย์นะ เนี่ยสวยไหม เนี่ยยังไม่ได้เก็บข้างนี้นะข้างนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ถ้าเก็บข้างนี้จะสวยกว่านี้อีก อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ พาพี่น้องมาชมเทคนิคการขึ้นคันนาของไอ้หนุ่มเวทม่วงนะครับต่อต้อมรถไถนะครับผม ว่า แกฝีมือดีแค่ไหนนะ แต่สำหรับผมแล้วการันตีเลยฮะว่าแกนี่ฝีมือระดับอาจารย์ฮะ ฮะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอย่างไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ